ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปเด้อ
อืม
อ่ะ
เด็ด
เอาไป
กลางดงเอาจังไดมา
หมู่หนึ่งไล่สดบ่เอาเฮาก็ไปก่อนโลด
พร้อมพร้อมแล้วบ่
สุรศิลป์
พร้อมพร้อมไป
ปูกราบนมัสการค่ะปู
วางได
อ่าปูไปยังไงมั่งใดนี่ปู
อ๋อ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สิไปจั่งใดมาตลาดเนาะมาซื้อของตลาดบ่ทันมีเงินจักบาทเนาะ มีแต่เดินเอาเลย
อ่า
ถอดรองเท้ายางพุ่นน่ะ
เอาเป็นหยังคือได้ถอดยางปู
เอามันก็ย่างบ่เร็วตัวก็ใส่รองเท้า
ย่านมันขาดพระธุดงค์เนาะ
มันลื่น มันลื่น
อ่า
ถือเอาบ่ปู่
อืม
ย่านมันขาดเด้อ
เอาละเอาละไป อ่านตัว
ปู
เอาแล้วปู
อ่านตัวเลขได้แล้วไป
เป็นยังไงปูงวดที่แล้วเขาบ่ค่ะ
เลขเลขว่าหันบ่เข้าเด้อ
อืมบ่เขาเนาะ
เลขว่าหันให้หกเจ็ดบ่ถูกถูกบ่บ่ถูกหกเจ็ด
บนหกเจ็ดแม่นบ่ปู
หกเจ็ดบน
กับเก้าสามเนาะแม่นบ่
เก้าสามบ่ถูก
อ่ะบ่ถือก็คือบ่ถือ
อืม
บัดนี้งวดนี้เป็นจั่งใดปูได้แล้วไป
เลขเลขอันเอาข้างบนก่อนเนาะเอาบนก่อนบ่
ปูเป็นเลขหยังปูคำนวณหรือว่าฝัน
เลขเลขนี้เป็นเลขคำนวณ
อืม
เลขเลขในหนังสือมันเป็นเลขคำนวณนะซุมคำนวณก็มีในในหนังสือก็มี
ปูคัดออกมาแล้วแม่นบ่นี่ปู
คัดออกมาแล้ว
คัดโตสิถูกแม่นบ่
ตัวมันสิออกตัวมันสิได้เงินตัวคันซั้นเขา
โอ้ย สาธุ
คันซั้นเขาสิฟังให้บ่
อืม
ขันเอาแต่ตัวมันสิออก
อืม
คัดเอามาแล้ว
คัดตัวมันสิออกอืม
จริง ๆเด้อปูเด้อ งวดนี้เป็นจั่งใดเป็นตาให้ทุ่ม
เลขอันอ่านอ่านได้ไปเนี่ย
อ่านเลย
ลงพิมพ์ท่านพิมพ์ไปบ่นี่ปูท่านพร้อมไป
อ่านเลยจ้า
เลขสามสี่ศูนย์เลข
สามตัว
เลขสามตัวสามสี่ศูนย์เลขข้างบนนี่มีห้าสามสี่สี่ห้าเก้าเด้อ
อัน จ้าจ้าปู
สอง
สามสี่ศูนย์
สามตัวมีจักเม็ดจักหาง
ห้าสามสี่สี่ห้าเก้าเลขสามเลขข้างบนเด้เนี่ย
สองตัวบ่นี่
สองตัวสักก่อน วันนี้เลขข้างล่าง มีสองแปดศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองสี่คู่คนเนี่ยข้างล่าง
สองแปด
สองแปดศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองเนี่ยไปเอาเงินได้เลย
ด้าน
เออ ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลย
ปาดโท
มารีเด็ดปูไหมครับ
อืม ซื้อได้สองงวดพุ่นนะเลขที่ตุ้มสองตัวนะ
ผู้คือมั่นใจ
อืม
ย้ำอีกแน่ปูย้ำอีกแน่
คัก
สองแปดศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองเนี่ยเลขล่าง
อันนี้ล่างบ่ปู
อืมบนเด้อปู
เลขล่าง เออ
บน
ไปซะไปสร้างก๋วยเตี๋ยวไว้ถ้ากินรถนี่ซื้อแล้ว
บนละปู
วันนี้ข้างบนนี่ห้าสามสี่สี่ห้าเก้าเด้อเลข
สองตัว
ข้างบน สองโตวลักร้อยมาสองวันนี้ลักร้อยมาสอง บางงานเลขใกล้เคียงบ่ถือตัวมันออกใกล้เคียงกัน มันบ่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้เช็คเบิ่งเลขว่าเลขตัวนั้นตัวนี้มันบ่ได้เช็คเช็คเบิ่งแล้วมันออกใกล้ๆกันเพราะว่า
ชุดนี้นี่สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทาเลยที่ปู
นี่ส้มเลขข้างล่างนี่สองแปดศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองนี่สร้างก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่ายกินได้ซื้อได้สองงวด
โอ้มั่นใจล่างแม่นบ่นี่ปู
เลขล่าง
มั่นใจชุดนี้แม่นบ่ค่ะ
อืมเพราะว่าเมื่อคืนฝันเห็นไปในงานกระบวนเขาหลายมีเห็นสร้างซึ่งเห็นเขาฟ้อนเขาล่ำเขายังหลายนี่มันเกิดนิมิตแนวใดน้อสนุกว่า
อืม
เป็นขบวนมีมีทั้งหนังมีทั้งหมอลำมีทั้งสร้างมีทั้งหยัง
วิฝันดีตัวสั่น
อืมบัดนี้บางหันบางหันมันมันบ่ถือติก็สิว่าซั่นเอาเต่ามาได้ว่าเลขเต่าเลยบ่อยากบอก ธรรมดาเลขเต่ามัน367เนาะก็เลยบ่อยากบอกอะนะเลขเต่ามันเขาเรียกว่าทุกขลาภเลขสองตัวข้างบนห้าสามสี่สี่ห้าเก้าเด้อเฉพาะข้างบน เลขสามตัวสามสี่ศูนย์เนาะสามสี่ศูนย์เอาเอาอ่านอ่านเป็นเป็นจังหวะ
ปูตัวใดบัดนี้วงกลมปู
เลขที่วงกลมไว้นี่ห้าสามห้าเก้าโอ้ย มันไหนตัวนี้
หยัง
เลขนี่บ่ได้อ่านตัวนี้ตัว
ปูหลงสูตรบ่ปู
นี่
ศูนย์เจ็ดไหม
โอ้ขาดศูนย์เจ็ด
อ้อ เพิ่มเติมศูนย์เจ็ดนี่ทั้ง
เอาเพิ่มเพิ่ม
ศูนย์เจ็ด
เทิงหรือทั้งล่าง
ข้างบน
ข้างบน
เลขติดศูนย์งวดนี่
ศูนย์เจ็ดบ่
เลขเลขมันจะมีอยู่สามคู่แต่วางวงไว้คู่เดียว มีสี่เจ็ดมีหกเจ็ดมีศูนย์เจ็ดเด้อเอาศูนย์เจ็ดเลขมีสี่คู่ข้างบน
เอาตัวใดแน่ๆปู
ห้าสามสี่สี่ห้าเก้าศูนย์เจ็ด
โอ้ศูนย์เจ็ด
อืม
สี่เจ็ดบ่เอา
เอาแต่ศูนย์เจ็ด
เอาแต่ศูนย์เจ็ด
ข้างบน เลขล่างมีสองแปดศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองกูสร้างก๋วยเตี๋ยวไว้ถ้ากินรถ
ตัวใดตัวสั่งก๋วยเตี๋ยวตัววงกลมปู
ซุ่มมันศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองนี่
ศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองสั่งก๋วยเตี๋ยว
อืม เออสร้างก๋วยเตี๋ยวไว้รถเอา
ทั้งเทิงเดี๋ยววันนี้ปู
เทิงเทิงห้าสามสี่สี่ห้าเก้าศูนย์เจ็ด
เน้นทั้งสี่คู่เลยบ่ปู
สี่คู่
อืมขีดเส้นใต้ทั้งสี่เลย
ลักลอยมาสองเด้องวดนี้เด้อสำหรับผู้มักวิ่งเลข ธรรมดาเลข
อ๋อ
มันได้เจ็ดห้าเก้าเนาะบัดในเลขตัวนี้
เอาปูหลักร้อยมาสองคือบ่เอาสองใส่สันคือไปเอาสี่ใส่
สาม
บ่ได้ว่าเอาสี่ใส่เด้เอาสองใส่
สามใส่ คือไปเป็นสามสี่ศูนย์บัดเนี่ย
เลขนี่เลขหลักตุ้มมันนั่นน่ะนี่เห็นบ่
โอ้มันสิได้
เลขหลักเลขหลักร้อยมันมาสองมันได้สองงวดนี่เฮาก็เอามาใส่ตัวนี้สองสองห้าสามสองสี่สี่ทีละ
อืม
สองห้าสามสองสี่สี่
สองห้าเก้าทีแล้ว
โอ้เอามาใส่อันสองตัว
สองศูนย์เจ็ดทีนะ อ่าสองตัวอะไรสองตัวนี่ที่ซุซุ่มมั่นใจเลขกันข้างล่างนี่ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองนี่สร้างก๋วยเตี๋ยวไว้จะกิน
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลย
อืมบัวเขาให้ซื้อเป็นวิกวิกนี่เฉพาะวิกนี่วันที่หนึ่งนี่ กับวันที่สิบหกนี่เลขตัวนี้เอาเอาทีละเจ็ดหมื่นก็ได้บ่หาถ้าเอาฮอดแสนสอง
โหมันออก
ทีละเจ็ดหมื่น
ออกแต่ถึงสองวิกตัวนี้
เพราะว่านี่นะที่อะไรวะนี่เห็นบ่นี่
ตัวไหนล่ะปูเลขสูตร
บอกแย่งปู
นี่นี่นี่เลขสูตร
ใส่ใส่ใส่
นี่มองได้
เลขสูตรนี่มันสิมีแปดหกห้าเก้าเก้าสี่เห็นบ่
แปดหกห้าเก้าเก้าสี่
คูณหมื่นบ่ปัว
เขาซื้อหลายกว่านั้นคู่มือนั่น
ปาด
อุ้ ย
เขาซื้อหลายกว่านั้น
เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินซื้อปู
เฮาบ่มีเฮาก็บ่ซื้อหลายปานนั้นแหล้ว
บ่อ๋อสำหรับผู้มีเงิน
เฉพาะนี่เขาให้ซุมบ่มีเงินนี่ซุมบ่มีเงินเขาให้ซื้อเอาแค่เจ็ดหมื่นนี่
จ้า
ศูนย์สองศูนย์ห้าสี่สองนี่ไปสร้างก๋วยเตี๋ยวเลยเด็กล่างอย่างเดียวบ่ต้องเอาไปบน
ล่างอย่างเดียว
กลับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
กลับบ่ปู
บ่บ่ต้องกลับ